บหนึ่ง จุดเริ่มต้นของบอสโนตก็คือหมอกรวินน่ะเป็นหมอเขาเรียกว่าเป็นหมอรพช หมอใช้เขาเรียกว่า extern เป็นหมอที่ต้องไปใช้ทุนอยู่โรงพยาบาลโรงพยาบาลรัฐบาลอยู่ที่อำเภอบรบือตอนนั้นน่ะหมอกรวินน่ะมาจีบข่อยสมัยข่อยอายุ ข่อยยังเป็นนักศึกษาอยู่ข่อยผมกลับมาจากต่างประเทศเพื่อมาเรียนผมเป็นคนเรียนหนังสือดีแล้วผมไปแต่ว่าเป็นคนทะเยอทะยานอันนี้เอาคร่าวๆเนาะ สอบไปทุนครูก็ไม่เอาสอบไปทุนครูก็ไม่เอาเพราะว่า ความฝันก็คืออยากเป็นคนรวยเพราะว่าแม่ยากจน คือครอบครัวยากจน ครอบครัวยากจนมาก ครอบครัวยากจนมากสอบได้ข้าราชการก็ไม่เอาอะไรก็ไม่เอาเพราะความทิ้งมาเอาวิศวะมมสฟังพี่น้อง มาเอาวิศวะมมส ตอนที่อยู่ปีหนึ่ง ผมก็เปิดร้านอาหาร เปิดปีหนึ่งผมหาเงิน ยืมเงินมาเปิดร้านอาหารอาหารตามสั่ง กำไรเดือนหนึ่งอ่ะขายได้กำไรประมาณวันละ สามพันถึงห้าพัน บาท กำไรเดือนหนึ่งจนมีความคิดว่าเฮ้ยเงินมันก็หาง่ายแท้ตอนนั้นมีเงินเยอะมากหาเงินเองได้เดือนละ แป๊บเดียวเรามีเงินสองแสนสามแสนอืมเปิดร้านอาหารเองทำกับข้าวเอง แล้วก็ ไปต่างประเทศเพราะติดการพนันพอมีเงินปุ๊บตอนนั้นก็ปล่อยดอกปล่อยดอกเอาบัตร เอ ที เอ็ม มาไว้เอาบัตร เอ ที เอ็ม พวกพวกยามพวกแม่บ้านในมหาลัยน่ะมาไว้เขาปล่อยดอกได้สมัยที่ข่อยปล่อยข่อยหาเงินก็เอาเงินไปปล่อยดอกปล่อยดอก เริ่มมีชื่อชื่อเสียงคนเริ่มรู้ว่าข่อยมีเงิน กับเขามาหาข่อยพาข่อยไปเล่นการพนันพาข่อยไปเที่ยวไปกิน ข่อยก็เลยติดข่อยก็เลยเสียคนย้อนการพนันข่อยก็เลยอยากรวยข่อยเลยหนีไปต่างประเทศ แบบพอต่างประเทศว่า ฟังไว้นะ ผมกับหมอกรวินคบกันตอนที่หมอเป็นหมอก็จริง แต่หมอกรวินก็มาจากครอบครัวที่ยากจน ยากจนมากเหมือนกัน อืมผมเขานอนคุยกันนี่เขาเห็นผมอยู่กับหมอกรวินห้าเดือนที่โรงพยาบาล บ้านพักแพทย์บรบือโรงพยาบาลบรบือจังหวัดมหาสารคาม เราพาผมไปขึ้นเวร ในอีสานไปโรงพยาบาลหมอหันไปโรงพยาบาลร้อยเอ็ดไปนำไปรับจ้างขึ้นเวรพี่น้อง เราได้เงินประมาณแสนหนึ่งต่อเดือนแต่เราใส่ส่วนตัวเล่าน่ะกับพ่อได้เงินแสนหนึ่งนะ ก็เลยมานอนคุยกันว่า เธออยากรวยหรือเธออยากมีเกียรติ นั่งว่านั่งอยากรวยผมว่าไปล่าออก ไปลาออก นี่คือจุดเริ่มต้นฟังไว้นะหมอกรวินไม่ได้เปย์ฉันนะ ฟังไว้ดีนะหมอกรวินไม่ได้เปย์ฉันนะ นอนคุยกันเธออยากรวยเธออยากมีเกียรตินั่งว่านั่งอยากรวยผมบอกให้ไปล่าออก ตอนนั้นมีวุฒิศักดิ์แล้วมาเปิดอยู่สารคาม อืมนี่คือเริ่มแรกเลยเขาก็ นั่งรถนครชัยแอร์ไปสมัครเป็นหมอนิติพลไปสมัครหมอวุฒิศักดิ์เออนี่เริ่มแรกเลยนิติพลบ่รับหมอกรวินเพราะหมอกรวินหนาเป็นหลุมวุฒิศักดิ์รับแต่ว่าต้องไป ต้องไป รองานก่อนกับสาขาที่มันเปิดแล้วตอนนั้นให้ไป train อยู่สาขาไปฝึกฉีดฝึกนั่นฝึกนี่ฝึกเลเซอร์อยู่กรุงเทพ ระหว่างรอสาขาสารคามเปิดก่อสร้างโน่นเนี่ยเขาส่งไปอยู่ใต้ ข่อยก็ได้ไปขับรถเอาตีนห่างๆนั่งนี่ขับรถไปอยู่ใต้กับนาง ไปมาค่อยไปใส่กับไปทั่วประเทศ ตอนนั้นหมอกวินติดผมมากพวกเราอยู่กันยี่สิบสี่ชั่วโมง แต่พวกเราเป็นคนที่มีความสุข มาก ในตอนที่พวกเราคุยเรื่องธุรกิจ พออยู่วุฒิศักดิ์ได้ปีหนึ่ง เฮาก็อยากขยับขยายอยากออกมาให้ของเจ้าของทำไมมีเงินบอไม่มีเงินเพราะหมอกวินมีแต่หนี้ ข่อยก็เลยว่างแผนว่าก่อนจอกจากวุฒิศักดิ์นะ ต้องเขียนบัตรเครดิต ต้องเขียนบัตรเครดิตเฮาก็ไปกดเงินกดเงินจากบัตรเครดิตมาเป็นทุนเฮาเพื่อที่จะเอาไปเฮ็ดคลินิก จุดเริ่มต้นทำไมต้องอยู่มุกดาหาร เริ่มต้นคือว่าย่านแบรนด์ ย่านแบรนด์ตอนนั้นวุฒิศักดิ์นิพนธ์มันดังมากเลยเด้ ดังมากเลยนะ เริ่มต้นว่าสิไปเปิดอยู่อำเภอ สว่างแดนดิน พอสว่างแดนดินเป็นอำเภอเศรษฐกิจดีโน่นนี่นั่นอ่ะเริ่มต้นปุ๊บขับรถไป อยู่สว่างแดนดินขับขับไปสว่างแดนดินแล้ว เออขับมาสกล พอมาสกลแล้วเห็นนิติพลย่าน ก็เลยมาไหว้พระธาตุ อยู่อำเภอธาตุพนม มาไหว้พระธาตุเสร็จกำลังสิคำก็เลยว่าเอองั้นเราไปนอนมุกดาหารไหม ก็เลยขับรถมานอนมุกดาหารก็กินนอนโรงแรมกับตอนนอนนอนโรงแรมบ่เกินห้าร้อยบาท ไปนอนโรงแรมสามร้อยห้าสิบบาทพี่น้อง เก่าเก่าแต่ย่านแต่ย่านคนนึงเป็นโรงแรมผีสิง บัดนี้ก็เลยว่าเอ้าทำไมจังหวัดนี้ ไม่มีแบรนด์เลยไม่มีนิติพลไม่มีวุฒิศักดิ์เลย ก็เลยปักหลักกันว่าฉันจะเปิดสาขาแรกอยู่ที่มุกดาหาร ก็ขับรถตื่นสอบมากก็ขับรถ หาตึกหาหยัง หาตึกหาหยังพี่น้อง ค่าตกแต่งเงินประมาณแปดแสน กดบัตรเครดิต ซื้อเลเซอร์ซื้อหยังเงินบ่พอรู้บ่ยังไงเอาโฉนดหมอกรวินเนี่ย เราเราไปกู้เงินอันสหกรณ์มาเราเราเอามาซื้อที่ดินแปลงหนึ่งจากบังคับคดี สิบสี่ไร่จำได้เลยเอาไปกู้กับนายทุน อยู่ว่าปีให้ยายต้องกรนี่ถือไปกู้ผ้าไปกู้ ได้เงินมาจากแสนนี่ล่ะ ได้เงินมาจากแสนดอกร้อยละห้าบาทหรือจักบาทนี่เราก็จำไม่ได้มันโดนมาแล้ว ร้อยละห้าบาทนี่ล่ะก็ได้เงินมาเฮ็ดคลินิกสาขาแรกอยู่ที่มุกดาหาร นอนกอดกันห้องไห้ มีพนักงานหนีมานำสามสี่คน แม่บ้านก็ไม่กล้าจ้างทำเอง กวาดบ้านเองตื่นมากกวาดนั่นกวาดนี่ถูโน่นนี่นะเฮ็ดเองพี่น้องข่อยเฮ็ดเองนอนกอดกันห้องหาอยู่สองเดือนยานบ่มีเงินไปใส่ดอกเขาแต่ละเดือนจ่ายค่าเช่าเขา นั่นล่ะ อันนี้คือทีไปทีมา ตื่นตีห้าหกโมงนางเรือหางยาวไปแจกโบชัวอยู่ตลาดดาวเรื่องประเทศลาวฉันทำมาหมดแล้ว อันนี้คือที่ไปที่มาฝากบอกด้วยนะว่าหมอกรวินไม่เปย์ฉัน ฉะนั้น เวลาฉันจะซื้ออะไร หมอกรวินก็เลยไม่ห้ามฉัน เรื่องรถเป็นคนชอบรถมาก หมอกรวินก็ไม่เคยห้าม เธออยากได้เธอซื้อ แต่พวกเราซื้อแล้วพวกเราจะไม่เดือดร้อนตัวเอง และเดือดร้อนคนอื่นทำอะไรก็ได้ที่ไม่เดือดร้อนตัวเองและเดือดร้อนคนอื่น อันนี้คือที่ไปที่มาอ่ะทุกคนไปดูบอสบิ๊กนะครับ ไปดูบอสบิ๊กนะครับพี่น้อง